เย้ ขึ้นมาแล้ว
I can be
Hi ช่อง maple syrup นะคะ วันนี้เราก็จะไปฉลองคริสต์มาสกันที่ Birder's Lodge เขาใหญ่ ที่เลือกที่นี่เพราะว่ามันแบบสงบส่วนตัวแล้วก็สวยมากแต่เราก็ปิ้งย่างบาร์บีคิวหน้าบ้านได้ด้วย แล้วเราก็จะไปแมคโครกันก่อนไปช้อปปิ้งนิดหน่อยเพื่อของไปปิ้งย่าง แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเดินทางกันค่ะ
นี่คือของที่เราได้ไปเขาใหญ่นะคะ ก็จะเป็นหอยเชลล์เราจะไปปิ้งแบบอบชีส แล้วก็แครอทแล้วก็
วงทำวงทำอะไรพวกนี้เป็นอยู่
เห็ดเข็มทองเดี๋ยวจะเอาไปพันแฮมอีกทีหนึ่ง
ก็เอาในพอร์ตของรัฐนั่นแหละแล้ว
แล้วก็ดูแลไฮโซเห็ดแชมปิญอง
ถึงแล้ว Birder's Lodge นะคะถ้าเห็นอันนี้ก็จะรู้ว่าถึงแล้วใช่ไหม คือเราอะกะเวลาผิด เรานึกว่าจะเดินทางแบบ สามสี่ ชั่วโมง พอมาถึงจริงๆแบบ ห้า ชั่วโมงโคตรเซ็ง แทบไม่มีเวลาถ่ายรูปแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวพาไปดูวิวก่อนว่าวิวข้างในเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือบ้านของเราเป็นบ้าน ที ซี อันนี้จะเป็นแบบ tiny house นะคะ บ้านก็จะเล็กๆ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเขาจัดคริสต์มาส มีต้นคริสต์มาสด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นที่บาร์บีคิวของเรา แล้ว ไฮไลท์ของรอบนี้ คืออ่างน้ำร้อน อ่างน้ำร้อน outdoor ฉันตื่นเต้น ฉันอยากลงแล้ว ฉันตื่นเต้น ดูดิ ไปเดี๋ยวพาไปชมวิวกันก่อน นี่ก็จะเป็นสวนอย่างนี้ เห็นไหมอะมีผีเสื้อแบบบินอยู่ เดี๋ยวให้ดูวิวหน้าบ้าน อันนี้ก็คือแบบหน้าบ้านใช่ปะ นี่คือหน้าบ้าน อันนี้คือวิวหน้าบ้านจ้า คือก็จะเห็นเขาเลย คือนี่ไม่เหมือนประเทศไทยอ่ะ ฉันไม่ได้อยู่ไทยแลนด์ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบแนวเอ่อที่เป็นเต็นท์นะคะ นี่ก็จะเป็นเตาที่เขาจัดมาให้ ถ้าเราสั่งพวกบาร์บีคิวหรือว่าหมูอะไรอย่างเงี้ย เรานัดไว้สองทุ่ม เดี๋ยวเขาน่าจะมาจุดไฟให้ มีถ่านมีอะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าจะยุงเยอะหรือเปล่าแฮะ เราจะมา room tour บ้าน ที สี่ ให้ดูกันนะ อันนี้คือของขวัญที่เอามาแลกกันเอง เดี๋ยวจะมาแกะทีหลัง Hi
ไหน
อันนี้เขาเปิดแอร์รอไว้แล้ว
ใครอ่ะ
เขาเขาเปิดแอร์รอไว้แล้ว อันนี้ก็ขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนบ้านเป็นชั้นๆ นี่ชั้นนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาส น่ารักเนอะ ก็ต้องขึ้นบันไดมาแล้วก็จะเป็นส่วนของห้องนอน แล้วก็มีทีวีตรงนี้ ข้างบนนี้เป็นอะไรอะไปดูเร็ว
อืม
ข้างบนนี้เป็นอะไรอะไม่ขึ้นไปเลยใช่ไหม
ไม่ต้องขึ้นไปก็ได้ <laughs> ไม่อยาก
เอออยากดูอะเอาคือบันไดสลับสลับขา ว้าว ทุกคนขึ้นมาแล้ว ว้าว
อ๋อคือจะขึ้นมากินวันนี้นี่เองทีนี้
<laughs> ตกไหมอะไม่ใช่อะไรฉันจะบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านหลังเดียวที่ทำแบบนี้ได้ด้วยนะคะ
จริงไหม
ใช่ คือดูมาแล้วบ้านหลังอื่นขึ้นมาข้างบนหลังคาไม่ได้
มันฟุกใช่ไหมทำไมบ้านหลังอื่นมันใช้ไฟ
ไม่คือตั้งใจเลือกบ้านหลังนี้ เพราะว่าบ้านหลังนี้ทำอย่างนี้ได้ไง อันนี้ข้างล่าง เนี่ยดูดิ ถ้าลงไปนอน ถ้าลงไปนอนในอ่างแล้วก็ถ่ายจากข้างบนนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
อากาศดีมากเลย
เราไปเจออันเนี้ยในกระเป๋าก็เลยลองเอามาใช้ดูกลิ่นแบบออกแนวแบบคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ แล้วข้างในเป็นสีส้มใช่ปะแล้วพอลองเอามาใส่น้ำตอนเนี้ย มันกลายเป็นสีเขียวอะ Amazing
ไออ๋อก็กำลังดีเลยนะ
ไวน์ของเรา เลือกเพราะขวดล้วนๆเลยขวดมันระยิบระยับด้วย วิงวังวิงวังเปิดให้หน่อย
เปิดเลยนะ
อ่าฮะแค่เนี้ย
ก็แค่นี้ดิให้ทำไง
ดึงออกให้เฉยเหรอ
ก็เขาใช้มือดึงออกเฉยๆให้ทำไงให้เอาปากกัดแล้วไง
มีหอยเชลล์ด้วยนะจะปิ้งเลยนะ
มันจะได้มีการย่างที่ทั่วถึง เอออ่า
หอยเชลล์ของฉัน
ถึง
โอ้ <laughs> ตัวถือให้หน่อย เดี๋ยวจะมาต่อไป เย้
อ่าของมาให้
เรากำลังจะมาแกะของขวัญกันแล้ว
ก็คือ
คุณเขาเลือกกล่องที่เล็กที่สุดค่ะ
อันนี้ก็คืออะไร อืมหอมมาก ตัวรู้เคยเห็นมันมาก่อนเหรอ
โอ้ย
อ่ะ
น่ารั
เปลี่ยนสีได้เลยทำไป
ก
โอ้โห
อะไร
เอ้ยอันนี้นี่ชอบสุดเลย
<laughs> อ๋อกระเป๋าตังค์
ดูลายก่อนไปตัวสุดท้าย
เขานึกถึงเรื่องโมอาน่าเลย
ย้ายกระเป๋ามาใช้เลยนะทันที
ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเสื้อผ้า
ชื่อ นี่คือเสื้อเสื้อนอนเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้